สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow My Mint ค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ 3 ในchannel ของมิ้น คลิปแรกที่มิ้นลงไปจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการไปท่องเที่ยวค่ะ ส่วนคลิปที่ 2 มิ้นได้พาทุกคนไปออกกำลังกายด้วยกัน ในคลิปนี้นะคะ มิ้นจะขอพาทุกคนไปย้อนวัยกันค่ะ ถ้าทุกคนสงสัยว่ามิ้นจะพาไปย้อนวัยได้ยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าทุกคนกดครบแล้วก็ ไปรับชมความสนุกกันได้เลยค่ะ และของที่มิ้นจะพาทุกคนย้อนวัยไปด้วยกันนะคะ ก็คือ ตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ค่ะ เชื่อว่าตอนเด็กหลายๆคนก็น่าจะเคยระบายสีกันนะคะ อย่างตอนที่มิ้นอยู่อนุบาลเนี่ย เวลาคุณพ่อคุณแม่พาไปงานวัดที่ไร มิ้นก็มักจะอยากเข้าร้านพวกนี้ตลอดเลยค่ะ ถึงท่านจะไปดูคอนเสิร์ต ไปดูลิเกที่หน้าเวที แต่มิ้นก็จะไประบายสีอยู่ดี ถึงจะระบายไม่ค่อยเก่ง ออกมาเละเทะมั่ง ดีมั่ง แต่มิ้นก็ชอบระบายอยู่ดี มันก็เป็นความสุขเล็กๆของเด็กคนหนึ่งนะคะ โดยตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ถุงนี้นะคะ มิ้นก็ซื้อมาจากร้านสากกะเบือยันเรือรบที่โพธารามค่ะ ถุงละ18 บาทเองค่ะ มีตุ๊กตาทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็มีสี มีจานสี มีพู่กันข้างในด้วยนะคะ แต่มิ้นจะแกะออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นยูนิคอร์นค่ะ ส่วนนี้นะคะตัวที่2ก็จะเป็นหมีค่ะ ส่วนตัวที่3ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นแมวน้ำนะคะ เห็นหน้าตาตุ๊กตาทั้ง3ตัวกันไปแล้ว เราก็มาดูพู่กันสีแล้วก็จานสีกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็เป็นพู่กันสีน้ำเงิน แท่งประมาณนี้ ตัดขนตาได้ไหม ไม่ได้เนาะ ส่วนนี้ก็เป็นสีค่ะ เป็นจานสีนะ เป็นจานสีพลาสติกค่ะ อยากแกะออกมาดูก่อนนะคะว่าสีเนี่ยมีสีอะไรบ้าง โอ้ <coughs> เขาซีลมาแน่นมาก หลังจากที่เมื่อกี้แกะถุงซีลของสีเสร็จกันไปแล้ว เราก็มาดูกันค่ะว่าเขาให้สีอะไรมาบ้าง สีแรกนะคะเป็นสีน้ำเงินค่ะ สว่างสดใสมาก ถุงที่2เป็นสีขาวค่ะ นี่เป็นสีชมพู ก็ นี่เป็นสีเขียวค่ะ ส่วนจานสีนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาล มีทั้งหมด 7 รูค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับราคา 18 บาทแล้วเนี่ยมีว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ตุ๊กตาทั้ง 3 ตัว พู่กัน 1 อัน จานสี 1 อัน แล้วก็มีสีอีก 4 ซองค่ะ เพราะปกติเวลาไปงานวัดเนี่ย มินจะได้แค่ตุ๊กตา 1 ตัว ในราคา 20 บาท แล้วก็สีอีกนิดนึง ก็จัดว่า ยอดเยี่ยมค่ะ สีที่ทางร้านให้มานะคะ ก็จะมีทั้งหมด4สีค่ะ ได้แก่สีเขียว สีขาว สีชมพู แล้วก็สีน้ำเงิน แต่ไม่ได้ทำการผสมสีเพิ่มมี3สีค่ะ นั่นก็คือสีฟ้า สีเขียวอ่อน แล้วก็สีน้ำเงินม่วง สาเหตุที่มิ้นต้องผสมสีเพิ่มเนี่ยก็เพราะต้องการให้ครบ7ช่องค่ะ หลังจากที่ผสมสีเสร็จเรียบร้อยตามที่ต้องการแล้ว เราก็เริ่มระบายกันได้เลยค่ะ มิ้นจะขอสปีดวิดีโอตรงนี้นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้คลิปยาวเกินไป ส่วนแรกที่มิ้นเริ่มระบายก่อนนั่นก็คือเขาค่ะ มิ้นระบายด้วยสีชมพู ส่วนที่2ที่มิ้นระบายนะคะ ก็คือบริเวณหู มิ้นจะระบายด้วยสีฟ้าที่มิ้นผสมใหม่ค่ะ เมื่อระบายสีบริเวณหูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาต่อที่ปีกกันค่ะ โดยมิ้นก็จะระบายด้วยสีชมพู สีเดียวกับที่เขาเลยนะคะ ตอนที่ระบายสีมิ้นอาจจะตั้งใจมากเกินไปหน่อยหน้าก็เลยตึงๆแบบที่ทุกคนเห็นกันนะคะ เมื่อระบายสีบริเวณปีกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาต่อกันที่บริเวณหางกันค่ะ โดยมิ้นก็จะระบายด้วยสีเขียวอ่อน หรือสีเขียวมิ้นท์ที่มีผู้ผสมใหม่นั่นเองนะคะ จบจากส่วนหางก็เหลือแค่บริเวณลำตัวกับส่วนฐาน ฐานมิ้นจะระบายด้วยสีน้ำเงินเข้ม เพื่อให้มีความโดดเด่นขึ้นมาจากสีอื่นๆที่ระบายก่อนหน้าไปนะคะ และตอนนี้นะคะ ตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ที่มิ้นตั้งใจระบายสีเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ มิ้นไม่แน่ใจว่าน้องคือยูนิคอร์นเพกาซัสหรือว่าโพนี่นะคะ เพราะว่าน้องมีทั้งเขาแล้วก็มีทั้งปีกเลย ผลงานศิลปะของมิ้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จาก1 ถึง 10 มิ้นขอให้ตัวเองเป็นติดลบแล้วกันค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างย่ำแย่ ตัวมิ้นก็ตั้งใจระบายสีแล้วนะคะ ถึงจะออกมาไม่ดีมาก แต่ว่านี่คือความพยายามค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่อยากพาทุกคนย้อนวันวานไปด้วยกันหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากเห็นคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเนี่ย ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวมินจะเข้ามาอ่านแล้วก็ไปทำตามนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
และนี่ก็คือหน้าตาชัดๆ ของผลงานตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ที่มีเพื่อระบายสีเสร็จค่ะ อาจจะดูน่ารักน่าเอ็นดู หรือน่าเกลียดจนไม่มีใครอยากมอง ก็แล้วแต่ทุกคนจะใช้วิจารณญาณในการมองนะคะ